เก่งมาก
เก่งมากเดี๋ยวมองมองข้างหน้านะ
มองมองตรงเลยลูกมองตรงอย่างเดียวนะ
โอเค
ทำไมตรงนั้นมันดูวุ่นวายวะ
ฮัลโหล
โอเคไหมพร้อมยัง
ยังสิบนาทีนะสามสิบนาที
สิบสิบอุ้ยให้เวลาเยอะมาก
ตูนตูนกดยัง
โอเค
กดแล้วกดแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วนะโอเคมา โอเคมา เป็นไงบ้างวันนี้
อ๋อ เออ
สวัสดีแฟนๆทุกคนก่อนนะคะ
ได้ครับสวัสดีครับ ผมแพทริค 尹浩宇นะครับผมฮัลโหลฮัลโหล大家好
เป็นไงบ้างวันนี้ได้กลับมาเขาดาวน์ที่ไทยเนาะเป็นปีแรกเลยไหม
วันนี้ วันนี้ก็ดีใจมากๆที่ได้กลับมาเขาน์ดาวน์ที่ที่ไทยนะครับ แล้วก็มีเอ่อ stage ใหญ่ๆของ Central World ที่สามารถเข้ามาร่วมสนุกกับทุกคนได้ครับใช่ดีใจมากๆเลยครับผมแล้วก็ตื่นเต้นด้วยเพราะว่าเห็นว่ามีทุกคนมารอที่นี่เยอะมากเลยครับใช่
เตรียมตัวยังไงบ้างคะวันนี้
เตรียมตัวยังไงบ้างเหรอเอ่อ ด้วยความที่ก่อนหน้านี้คือแพทเอ่อเรียนช่วงนี้ก็คือมหาลัยต้องเรียนเยอะมากใช่ก็เลยบอกว่าเวลาเตรียมตัวน้อยมากเลยแต่ว่าเอ่อแพทก็พยายามที่จะเอ่อซ้อมมีที่จีนด้วยแล้วก็มาเมื่อวานมาถึงไทยตอนปีไหนนะแล้วก็เมื่อวานก็แบบไม่ใช่เมื่อวานสิวันก่อนมาถึงที่ไทยแล้วก็เอ่อเริ่มซ้อมตั้งแต่เมื่อวานครับใช่
แฟนๆเองก็ไปต้อนรับเราอย่างอบอุ่นเลยวันที่เรามากลับมาไทย
อะไรนะครับ
แฟนๆไปรับเราที่สนามบินด้วยเป็นยังไงบ้าง
เอ่อรู้สึกดีใจมากรู้สึกว่าทุกคนแบบน่าจะเหนื่อยกันมากๆเลยเพราะว่าตอนนั้นดึกมากๆเลยครับใช่แต่ว่าขอบคุณมากที่มารับกันแล้วก็หวังว่าทุกคนวันนี้เนี่ยมากันแล้วก็สนุกไปด้วยกันได้ครับแพทเตรียมโชว์พิเศษให้กับทุกคนแล้วครับ
มีเพลงอะไรมาฝากแฟนๆชาวไทยบ้างคะ
วันนี้นี่มีเพลงเอ่อ เอ๊ะอันนี้มันจะ on air ก่อนขึ้น stage ปะ
ไม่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 
เออวันนี้มีเพลงเอ่อ All of the Lights ครับผมใช่ แล้วก็มีเพลง Beauty and the Beat ครับ แล้วก็เอ่อมีเพลงเอ่อ Lucky Strike ครับผมใช่ เพราะว่า คิดว่าเพลง Lucky Strike นี่เหมาะกับปี สองพันยี่สิบสาม มากๆ แล้วก็อยากให้เอาเพลงนี้ อยากจะบอกทุกคนว่าขอให้ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ทุกคน Lucky แล้วก็โชคดีกับทุกคนนะครับ
แล้วมีเพลงไทยบ้างไหมคะหรือว่า
วันนี้ไม่มีเพลงไทยครับ แต่ว่าวันนี้เรามาแบบมีเพลงอังกฤษสามเพลงครับใช่
อ่ะ งานเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้
งานหมายถึงว่างานเพลงใช่ไหม
งานงานงานของเรา
เออช่วงนี้แพทก็คือโฟกัสเรื่องเรียนเป็นส่วนใหญ่อะครับเพราะว่าช่วงนี้มหาลัยอาจจะมีสอบเยอะนิดนึงใช่แต่ว่าก็เออจะมีงานเร็วๆนี้ครับผมใช่แต่ว่าเป็นงานอะไรก็อุบๆไว้ก่อนนะ
อ่ะ ปีนี้เหมือนเราได้กลับไทยค่อนข้างบ่อยเนาะเป็นยังไงบ้าง
คิดถึงทุกคนครับก็เลยต้องกลับมาบ่อยๆฮะใช่ดีใจมากๆครับแล้วก็ได้มาหาเอ่อคุณแม่ด้วยแล้วก็มาหาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับ
อ่าแล้ว ที่ผ่านมาเพิ่งผ่านมาสดๆร้อนๆเลยกับแฟนมีตกับแฟนๆเนาะ
อืม
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
บรรยากาศดีมากๆเลยครับผมสนุกมากๆแล้วก็เป็นที่อบอุ่นมากๆครับใช่ แล้วก็วันนี้ได้มาปีใหม่กับทุกคนก็ดีใจมากๆเหมือนกันครับ
งั้นก็ในปีหน้าล่ะคะ จะมีโอกาสกลับมาทำงานที่ไทยบ้างไหม
อันนี้คิดว่าน่าจะมีตอนไหนเราก็ไม่รู้ก็ทุกคนรอติดตามได้เลยครับ
กลับจะกลับไทยเยอะขึ้นบ้างไหม
เอ่อยังไม่ทราบเหมือนกันครับหวังว่าจะได้กลับมาบ่อยๆครับ
อ่า อืม เห็นว่าก่อนหน้านี้ที่เราอ่ามา fan meet ที่ไทยเงี้ยก็ได้
อืม
ใช้เพลงของพี่บิวกิ้นด้วย
อืม
มีโอกาสได้คุยกับพี่บิวกิ้นบ้างยัง
เมื่อกี้แอบเห็นพี่เขาแล้วผมก็แบบว่ารีบไปหวัดดีเลยแต่ว่าใช่ใช่ก็เห็นแล้วตอนนี้พี่เขาก็อยู่บน stage ด้วยอ่าแล้วก็เพลงพี่เขาเพราะมากๆเลยครับ
อืม อ่าเป็นยังไงบ้างคะได้เจอตัวตัวจริงพี่เขาแล้ว
พี่เขาน่ารักมากเลยครับใช่เมื่อกี้แบบว่าได้ไปหวัดดีพี่เขา
อืมแล้วเราเราเราความรู้สึกเป็นไงว่าได้เจอได้เจอพี่ตัวจริงด้วยแล้วก็ได้เห็น stage พี่เขาด้วย
ก็รู้สึกว่า stage พี่เขาแล้วก็เพลงพี่เขาเพราะมากๆครับแล้วก็ทุกคนต้องไปฟังกันเยอะๆอ๋อ
อ่า อืมมาถึงเรื่องของอ่า
รายการช่วง
ช่วงรายการช่วงเอเชีย
ช่วงเอเชีย
อืม
ที่เราเองก็เป็นรุ่นพี่ด้วย แล้วตอนนี้ก็มีออดิชั่นที่ไทย เราได้มีโอกาสได้ดูบ้างไหม
เอ่อช่วงเอเชียน่าจะยังไม่ได้ on air นะครับแต่ว่า
แต่ว่ามีโอกาสที่เราในฐานะรุ่นพี่เนี่ยจะได้มา ร่วมงานหรือว่า ร่วมทำ stage กับน้องๆไหมคะ
อันนี้ต้องรอติดตามนะครับอันนี้แพทก็ยังไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าเอ่อคิดว่าทุกคนคิดว่าน้องๆไม่ใช่น้องๆสิพี่ๆน้องๆที่ช่วงเอเชียน่าจะเอ่อสนุกกันมากๆแล้วก็เอ่อถ้ามีโอกาสก็หวังจะได้ร่วมงานกัน
ในฐานะที่เราเองเป็นรุ่นพี่มีอะไรอยากแนะนำน้องๆไหมคะ
แน่นอนว่าอยากให้ทุกคนก็คือสนุกไปกับรายการด้วยแล้วก็เอ่อ happy กับมันแล้วก็ enjoy ก็พอครับ
จากที่เปิดตัว mentor มา เห็นพี่เนเน่เองก็เป็น mentor ในนั้น เราคิดว่าเขาจะเป็นคนแบบไหนคะ
อ๋อ คิดพี่เนน่จะเป็นคนแบบไหนเหรอก็คือคิดว่าพี่เนน่าจะเป็นคนแบบน่ารักมากๆเหมือนเหมือนที่เหมือนที่ตอนที่แพทไปร่วมรายการช่วงที่ที่จีนด้วยครับใช่
อ่าฮะ ค่ะ แต่พี่เนเน่ดุไหมคะจริงพี่เนเน่ดุไหม
พี่เนเน่ดุไหมครับพี่เนเน่ไม่ไม่ดุครับพี่เนเน่น่ารักมาก
อ่าปีใหม่ปีใหม่ปีใหม่อวยพรปีใหม่
ครับผมสำหรับปีใหม่
แฟน
สองพันยี่สิบสี่ นะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆแล้วก็สุขภาพแข็งแรงแล้วก็เอ่อ enjoy ไปกับทุกๆวันแล้วก็ใครเรียนก็ตั้งใจเรียนใครทำงานก็ตั้งใจทำงานนะครับสู้ด้วยกันแล้วก็เอ่อ Happy New Year ทุกคนนะครับผม
ขอ inter fan ด้วยครับ
新年快乐
inter fan กับแฟน
ๆให้อวยพร
อะไรครับ
ๆมีเปิด inter fan ด้วย
inter fan ด้วยค่ะ
inter fan
ให้อวยพร inter fan ด้วย
inter fan ใช่ไหมครับ อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค Um, well, I hope everyone has a beautiful twenty twenty-four, and I wish you guys a happy new year, good health, and I hope you guys all are happy. 呃，祝大家新年快乐！希望大家就是开开心心，然后每天可以就是呃完成自己的梦想。呃，对，新年快乐！
โอเคนะขอบคุณค่ะ
对，ขอบคุณครับ
อีกสักนิดนึง โอ๊ยโอ๊ยอีกสักนิดนึง